วันนี้เรา บี เอ็ม Series ห้า นะครับ อ่า มาทำการรีวิวนะฮะ รุ่นนี้เป็นรถ คันนี้เป็นรถที่เปลี่ยนเทอร์โบ ใส่ใบ billet แต่คันนี้เปลี่ยนมาแล้วเนี่ย รถมันมีอาการแย่มากนะครับ อ่า เป็นเพราะอะไรนะฮะ ไม่เกี่ยวกับเทอร์โบ เทอร์โบไม่ได้เป็นไรนะฮะ อ่า วิ่งไม่ได้ อืด แล้วก็ไม่มีแรงนะครับ ปรากฏว่าเราก็ทำการ remap แล้วก็ไล่อาการไม่เนี่ยไปเจอ ก็คือว่าเทอร์โบอะปลั๊กเทอร์โบ เหมือนกับว่ามีอาการหลวม แล้วทำให้เทอร์โบเนี่ย วี จี เอส ไม่ทำงาน ทำให้โข่งมันเหมือนมันอ้านะครับ โข่งมันเปิดเป็นรูใหญ่ทำให้แบบรถอ่ะไม่มีอาการตอบสนองนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการแก้ไขนะครับ อ่าทำการแก้ไขเสร็จแล้วปุ๊บ แล้วคราวนี้เราก็ทำการ test บน dyno test นะฮะ แล้วก็จูนนะครับ ตอนแรกจูนบน dyno test เนี่ยได้แรงม้าหมดแล้ว แต่ว่าวิ่งแล้ว feeling มันไม่ใช่ ผมก็เลยแก้ ปรากฏว่าพอเจอจุด อ่า โอเคคันนี้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะฮะ นี่รถมันต้องแบบนี้ เหยียบแล้วแบบเดินเลย ไม่ใช่ว่าแบบรอรอบ ทีแรกรอรอบมากเลยนะ ขี่ไม่ได้เลยนะ ไม่มีแรงเลยนะ อันนี้ขี่แบบเบาๆเลยนะฮะ อ่า เป็น บี เอ็ม ห้าสองศูนย์ ดีเซลนะฮะ ก็ทำการ remap ไปแล้วนะฮะ อ่า จบนะครับ วิ่งดีตอบสนองดีนะครับ อ่า อันนี้นะครับ รถก็คือจริงๆเนี่ย แรงม้าผมต้องบอกว่าสำคัญไหมสำคัญ แต่ไม่ไม่ใช่เสมอไป บางครั้งแล้วลักษณะกราฟเนี่ย มันมีความสำคัญ อย่างอย่างคันนี้ลักษณะกราฟมันมันผิดมากนะครับ คือมันนอนนะครับ จริงๆมันต้องชันนะครับ แล้วค่อยๆตก แต่นี่มันนอนไป ผมก็ว่ารถคันนี้มันแปลกๆอยู่นะฮะ พอไปผมไปลองขับเนี่ยมันไม่ใช่เลย ก็เลยยังไม่ปล่อยให้ลูกค้าเอากลับบ้านนะฮะ คือก็เลยลองลองหาดูแล้วก็ลองดูตรวจความเรียบร้อยเงี้ยนะ ปรากฏว่าสายไฟนะครับ อ่า พอแก้เสร็จปุ๊บหายแล้วนะครับ คราวนี้ไม่ต้องลองหรอกความแรงมันมันได้อยู่แล้วนะครับ เพราะเราจูนเนี่ย อันเดิมเนี่ย แรงม้าที่มันหายไปอ่ะ มันเหลือร้อยม้าเลยนะฮะ เหลือแค่ร้อยม้านะฮะ แล้วแก้ไปแล้วเนี่ยขึ้นมาร้อยหกสิบสองนะครับ ขึ้นมาหกสิบม้า แต่จริงๆแล้วเนี่ย ณ ตอนเนี้ยไม่ใช่แรงม้าตรงนั้นแล้วนะครับ จะต้องมากกว่านั้นนะครับ แล้วขี่คนละเรื่องนะครับ อ่า ให้เจ้าของรถไปลองนะฮะ คนละเรื่องเลยพี่ คือแบบคนละเรื่องกับตอนมาเลย มันคนละเรื่องแน่นอน เพราะว่ารถมีปัญหานะครับ อ่า อันนี้ก็แก้ให้เขาแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็จบสมบูรณ์แบบ คันนี้ผมไม่ได้ยังไม่ได้ซัดอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวลองวนกลับลองขี่แรงซะหน่อยนะครับ อ่า ผมว่ารถอ่ะ ก่อนที่จะแรงได้เนี่ย มันจะต้องสมบูรณ์ก่อนนะ อ่า ถ้าสมบูรณ์อ่ะ เดี๋ยวความแรงมันตามมาด้วยนะฮะ อ่า การ remap เนี่ยถามว่า มันไม่ใช่การ remap อย่างเดียวนะ มันจะต้องเป็นการไล่รถด้วยนะฮะ ไล่ปัญหาของรถแล้วก็วิเคราะห์รถด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับ การ remap ของเราก็คือจะวิเคราะห์รถด้วยว่ารถมันมีความผิดปกติตรงไหนนะฮะ แต่เมื่อกี้ที่เราวิเคราะห์ไปก็คือว่าเราฟันธงตรงเทอร์โบเลย นะครับ ตรงเทอร์โบเลย เพราะว่าลูกค้ามีไปเปลี่ยนมาด้วย แต่ว่าคราวเนี้ย พอจากไล่ดูเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับตัวเทอร์โบนะฮะ อ่า คือมันเกี่ยวกับสายไฟที่ไปเกาะกับเทอร์โบนั่นแหละ แต่เทอร์โบซึ่งอัพเนี่ยไม่ได้มีผลอะไรนะครับ อ่า นี่ผมจะเน้นการขับขี่ช่วงต้นๆนะ อ่า การขับขี่ช่วงต้นต้องดีก่อนนะครับ รถนะฮะ แบบที่แรกอ่ะเหยียบไปฝั่งกันเร่งเนี่ยรถไม่ไปเลยนะ โอ้ แบบคือมันไม่ไปเลยนะฮะ อันนี้แบบลื่นๆเลยนะครับ มาดีนะฮะ มาดีนะครับ ตอบสนองต้นๆนะครับ ช่วงแรงไงมันก็แรงแล้วแหละนะครับ อ่า โอ้โห มาคนละคันเลยแม่งเอ้ย คนละเรื่องนะฮะ รถเดินลึกมากนะครับเทอร์โบไฟ billet นะฮะ เดินลึกมากนะครับ คนละเรื่องต้องบอกว่าคนละเรื่องนะครับ คนละงานเลยนะฮะ โอ้โห ทีแรกนี่มาเป็นเตาเลยนะฮะ โอเคนะครับ จบสมบูรณ์นะฮะ นี่เอามา test อีกรอบหนึ่งนะครับ จบสมบูรณ์นะครับ ก็ โอเคนะครับ คันนี้ก็ จบไปแล้วนะฮะ อ่า BMW ห้าสองศูนย์ ดี นะครับ ห้าสองศูนย์ ดี E หกศูนย์ นะครับ ทำการ reflash ecu นะครับ จูนสเต็ปแบบใช้งานให้ประหยัดเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็ วิ่งดีขึ้นนะครับ อย่างชัดเจนนะครับ อ่า อันนี้ก็ เออเราก็คิดราคาแค่ remap นะ ไอ้ที่เราแก้เราเช็คเราก็ไม่ได้คิดอะไร เราก็คิดแค่ค่า remap นะฮะ อ่า เป็นบริการทางร้านนะครับ ให้ลูกค้านะครับ อืมเดินดี นะครับ กดแล้วเดินปื๊ดเลยนะฮะ ที่แรกนะครับ กดไม่ไปเนี่ย ตอนนี้กดแล้ว ออกล้อฟรีเลยนะครับ อ่า โอเคนะครับ สมบูรณ์แบบนะฮะ รุ่นนี้ก็มี คนใช้เยอะนะ อ่า คนใช้เยอะนะฮะ มันปรับอะไรไงมั่งผมก็ไม่ค่อยรู้ โหมดสปงสปอร์ตนะฮะ อ๋อ สปอร์ตตัวนี้แน่เลย อ๋อ อันนี้สปอร์ต อ๋อ ถ้าสปอร์ตมันคันเร่งมันจะไวกว่า โอเคนะครับ รู้เรื่องนะครับ จบนะครับ สมบูรณ์แบบนะครับ อ่ะ ปิดโรงงาน